สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง ทางช่อง 7HD นำแสดงโดยเข้ม หัสวีร์ ประกบคู่กับฮาน่า ลีวิส เมื่ออวิชชามนต์ดำกับเฟื่องฟู นักรบแห่งพุทธคุณสายขาวจึงต้องปรากฏตัว การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยวิชาอาคม ความรัก ความตาย และวิญญาณที่รอวันแก้แค้น เป็นเรื่องราวของพันตรีธำรงชาติชาติพยัคฆ์นายทหารผู้มีคาถาอาคมด้านสายขาวที่เก่งกล้า ได้ถอดจิตต่อสู้กับเหม จอมขมังเวทด้านเดรัจฉานมนต์ดำ เหมมีนิสัยชั่วช้าฆ่าคนเอาไปประกอบพิธีบูชายัญ เพื่อเพิ่มความคงกระพันชาตรี ทั้งสองต่อสู้กัน อย่าไม่มีใครเพลียงพล้ำ เหมใช้ความเจ้าเล่ห์หนีการต่อสู้ เอาจิตมาเข้าร่างเพื่อจะทำลายร่างของธำรงชาติ แต่อุตสาคู่มั่นของธำรงชาติขัดขวาง จึงถูกเหมฆ่าตาย ธำรงชาติเสียใจมาก โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ทำให้เธอต้องตาย หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลและกรมตำรวจสืบได้ว่าพ่อเลี้ยงสัญชัย มาเฟียที่มีอิทธิพลที่สุดของบ้านผ่าฟ้าร้องที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือค้าอาวุธเถื่อน ต่อมาได้ร่วมมือกับดอกเตอร์คูดิคอฟ นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย ผลิตอาวุธชีวภาพส่งขายในตลาดมืด ทำให้หลายชาติได้รับอันตราย ทางการพยายามส่งเจ้าหน้าที่ไปสืบเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเลย จึงส่งธำรงชาติให้มาสืบคดีนี้ ธำรงชาติปรากฏตัวที่บ้านผ่าฟ้าร้อง ในนามชาติพยัคฆ์นักเลงพเนจร นอกจากนั้นทางการตำรวจยังได้ส่งร้อยตำรวจเอก คมปราดปราบไพรี นายตำรวจไฮโซ ฝีมือดี รักคุณธรรม และรักความยุติธรรม เป็นสายลับหน่วยปราบปรามพิเศษ มาสืบคดีนี้ ในคราบของนักเลงที่ชื่อคมนักเลง โดยการส่งสองหนุ่มมาเป็นสายได้ทำขึ้นอย่างลับๆ แม้แต่นายตำรวจใหญ่อย่างพลตำรวจโทวิชาก็ยังไม่รู้เรื่อง ส่วนทางบ้านผ่าฟ้าร้องยังมีหมวดคงกระพันนายตำรวจหนุ่มไฟแรงมาประจำสถานีตำรวจ ที่ขัดขวางกระบวนการมาเฟีย ท่ามกลางความไม่พอใจของสารวัตรพัชระและจ่าอำนาจ เมื่อสายลับสองคนได้พบกัน โดยต่างไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของอีกฝ่าย คมนักเลงไม่ชอบท่าทางเข้มขึงของชาติพยัคฆ์ ทำให้คอมเมนต์ไม่ชอบหน้ากัน และเมื่อทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน จึงทำให้ได้รู้ว่าต่างคนต่างมีอาคม โดยเฉพาะคมนักเลงที่พอดูออกว่าชาติพยัคฆ์มีฝีมือไม่ธรรมดาเลย กำนันโชติพ่อไม้ฐานะร่ำรวย แต่มีคุณธรรมชอบช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน และกำนันโชติมีลูกสาวสองคน คือจันฉายและรุ้งระวี จันฉายเป็นครูประจำชั้นประถม ด้วยนิสัยที่เรียบร้อย อ่อนหวาน จึงเป็นที่รักของลูกศิษย์และบรรดาครูด้วยกัน ในขณะที่รุ้งระวี ช่วยงานของกิจการที่บ้าน ทำให้เธอมีนิสัยเข้มแข็ง เด็ดขาด นักเลง ไม่กลัวใคร ชาติพยัคฆ์ได้เข้ามาทำงานกับกำนันโชติหลังจากที่ช่วยชีวิตกำนันโชติแต่รุ้งระวีสงสัยว่าชาติพยัคฆ์อาจจะเป็นคนที่พ่อเลี้ยงสัญชัยส่งเข้ามาเป็นสาย จึงคอยจับตาดูชาติพยัคฆ์ทางด้านกำนันโชติไม่เชื่อ แต่ก็ดูออกว่าชาติพยัคฆ์ไม่น่าใช่คนพเนจรธรรมดา ด้านคมนักเลงก็สร้างสถานการณ์เพื่อเข้าไปเป็นสายทางพ่อเลี้ยงสัญชัย พ่อเลี้ยงสัญชัยพอใจในฝีมือการต่อสู้ จึงรับคมนักเลงเข้าทำงาน โดยความฉลาดและใจถึง จึงเป็นที่โปรดปรานของพ่อเลี้ยง ทำให้สกันลูกชายของพ่อเลี้ยงสัญชัย หมั่นไส้และอิจฉา อีกทั้งคมนักเลงยังเป็นมารหัวใจ เพราะจันฉายดูมีใจให้กับเขา และคมนักเลงก็หลงรักจันฉายตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น แต่ไม่กล้าแสดงออก แต่เขาเคยแอบปกป้องจันฉายจากสการ และเข้าใจผิด คิดว่าจันฉายสนใจชาติพยัคฆ์ และเมื่อชาติพยัคฆ์พบจันฉาย ทำให้เขานึกถึงอุสา เพราะมีนิสัยหลายอย่างคล้ายกัน รุ้งระวีจึงเข้าใจผิด คิดว่าชาติพยัคฆ์สนใจจันฉาย แต่ชาติพยัคฆ์กลับรู้สึกมีกำลังใจและรู้สึกดีเมื่อได้อยู่กับรุ้งระวี แต่เธอกลับตั้งท่าแง่งอน หาเรื่องเขาตลอด ชาติพยัคฆ์พบว่าป่าอาถรรพ์ในบ้านผาฟ้าร้อง ที่ลือว่ามีพูดผีปีศาจทำให้ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปยุ่งด้วย ชาติพยัคฆ์พยายามเข้าไปสืบ แต่ก็มีการวางกำลังแน่นหนามาก ชาติพยัคฆ์สงสัยว่านี่คงจะเป็นฐานลับที่ผลิตอาวุธชีวภาพ และเขายังได้เจอกับศัตรูเก่าอย่างเหม ที่ร่วมมือกับพ่อเลี้ยงสัญชัย รุ้งระวีเริ่มเห็นเงาของผู้หญิงตามเธอไปหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นยามฝันหรือยามตื่น ชาติพยัคฆ์เองก็ได้แต่แปลกใจ และยิ่งสงสัยเมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่รุ้งระวีเห็น มีหลายอย่างที่คล้ายอุสา ด้านชาติพยัคฆ์เองก็ฝันถึงอุสาบ่อยครั้ง จนเขานึกสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติ และเขานึกไม่ถึงเมื่อได้พบวิญญาณของอุสาที่เหมส่งมาหลอกล่อชาติพยัคฆ์แต่ชาติพยัคฆ์พยายามจะส่งเธอเพื่อเกิดใหม่ แต่วิญญาณของอุสากลับหนีการช่วยเหลือ เหมกลับมาต่อสู้กับชาติพยัคฆ์อีกครั้ง เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง ชาติพยัคฆ์จะสามารถปลดปล่อยวิญญาณอุสาให้เป็นอิสระได้หรือไม่ ภารกิจกำจัดมาเฟียและอาวุธชีวภาพครั้งนี้ ชาติพยัคฆ์และคมนักเลงจะทำสำเร็จหรือไม่ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง ชาติพยัคฆ์คมนักเลง ทุกวันพุธพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง 7HD ออกอากาศตอนแรก วันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย